สวัสดีครับทุกคนเฮียดูเสียงกูดิ <coughs> คือเหมือนเสียงผมจะมีปัญหานะครับ ไอ้เหี้ยกูจะอัดดีป่ะวะคลิปเนี่ย เดี๋ยวเป็นว่าผมจะพยายาม enjoy ให้ได้มากที่สุดแต่ตอนนี้เสียงผมมันแหบนะคนดู ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเว้ย น่าจะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็ แพ้แอร์ประมาณนั้นนะครับ <coughs> ส่วนบ้านใหม่ ห้องใหม่ที่ผมถ่ายลงชุมชนเนี่ยเดี๋ยวจะรีบอัดคลิปมาให้ดูนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปด้วยเพราะว่าเสียงแม่งเป็นงี้แหละน้องๆคิดเอาดิ ผมต้องมีที่พ่นคออ่ะน้องๆ <coughs> ชุ่มคอเลยคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับแล้วก็จะจิบน้ำบ่อยนิดนึงเพราะว่าเสียงผมมีปัญหานะทุกคนผมเติมเพชรไปแล้วคนดู 20,000 เพชรประมาณ 6,000 บาทนะครับเราจะมาสุ่ม skin นารูโตะใน Free Fire เหมือนเพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับและนอกจาก skin นารูโตะแล้วเนี่ย จะมีเซตอื่นด้วยนะเป็นคาคาชิซาสึเกะ ซากุระแล้วก็อาจารย์จิระยะนะผมเป็น main นารูโตะนะครับคนดูดูนารูโตะ ตั้งแต่ตอนแรกจนจบแต่โบรูโตะผมไม่เคยดูนะครับแล้วก็ เหมือนตู้นี้เนี่ยจะไม่ค่อยเกลือดูจากเพชรสุ่มแค่83เพชรเองนะครับแสดงว่าไม่ค่อยเกลือ และนั้นเราผมห่างหายจาก Free Fire ไปโคตรนานฝากคนดู กดไลค์แล้วมาดูว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะแน่นอนว่าทุกครั้งที่สุ่ม Free Fire นี้กูเกลือตลอดเลย เฮ้ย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  ตาโคโนฮะมึงเอามาทำไม สุ่มอีก หุยไอ้เหี้ยแม่งเลย เฮ้ยคาถากระสุนมงจักร เฮ้ยมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะคนเราเฮ้ย อะฮะ <coughs> เฮ้ยตะกี้นี่แม่งโกงกูเปล่า เหมือนกูได้ปืนไม่ใช่หรอ เฮ้ยนารูโตะอ้าว เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโกงไอ้เกมโกง กูโดนเกลียนนี่ว่ะ เสียงก็ยังไม่มียังจะมาโกงกูอีกเนาะเกม นารูโตะเอ้ยโอ แม่งคือมันควรจะได้แม่งเลยเอ้ย ฮะ ชุดกี่เผามึงมาเพื่อ อุ้ย กูจะได้นารูโตะอีกแล้ว อีเวนเอ้ยเหมือนเอาแลกได้นี่ ผมแลกได้นะ โทเค็น5อันแลกชุดนารูโตะได้ แต่มันก็ไม่สะใจเท่ากับเปิดได้เลยไง นารูโตะ นารูโตะ นารูโตะไอ้เลยเป็นสกายเลยนารูโตะ กูว่าเริ่มไม่ใช่ละนารูโตะ นี่เสียงกูเป็นอย่างนี้นี่มึงจะเอาเกลือมาให้คุยหรือว่า GM เอ้ยนารูโตะโอ้ ทำไม แม่งมันเกลียนกูน้องๆมันเกลียนพี่ กระสุนพกจัก โอ้ โคตรเท่เฮียโคตรเท่ สวมใส่เลยละกัน ทีนี้ก็เหลือปืนนะเอาได้เลย สวมใส่ นี่คาถากระสุนวงจักร ว้าวโคตร หมดไปประมาณ ตอนแรกผมมีเท่าไหร่เดี๋ยวให้คนต่อขึ้นนะครับว่าหมดไปประมาณเท่าไหร่ ไม่เกลือนะไม่เกลือผมชอบ Free Fire ตรงนี้แหละคนดูเอามาขายไม่แพงไม่เหมือน ROV เลยโคตรแพง bloxfruits ด้วยแล้วก็วันที่16จะเป็นซาสึเกะนะครับอีก10วัน และวันพรุ่งนี้จะเป็นซากุระอีถังขยะสีชมพูสำหรับใครที่ดูนารูโตะก็จะรู้ว่าผมสื่อถึงอะไรนะครับอ๋อถ้าเราเก็บครบเราจะได้นี่หรอ ได้คาถาอัญเชิญ กามาบุนตะ แต่คาคาชินี่แหละโคตรเท่คนดูกูอยากได้ ผมจะเก็บคาคาชินะวันที่25เจอกัน คลิปนี้ไม่รู้ว่าแม่งจะได้ลงวันไหนเลยนะครับคนดูแต่โอ้เยส skin ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ไงปืนนารูโตะ MP40 เอ้าไม่ใช่นี่หว่านี่มัน MCA1 ชีต แล้วนี่คืออัตรามันนะครับคนดูอัตราการลั่น1เจาะเกาะ2โคตรเท่ มันก็ยังดินน้ำมันอยู่นี่ว่าใครบอกว่าไม่ดินน้ำมันวะกราฟิกนี่กูปรับสุดเลยนะนี่ เพิ่มประสิทธิภาพเปิด เงาเปิด แม่งก็ยังดินน้ำมันอยู่อ่ะแม่งอัปเดตอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ Free Fire กูงงไปหมดละหยุด พอมึง 30% โอเคเดี๋ยวเราลองไปลงไปเล่นสักตาหนึ่งนะครับคนดูผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับเพราะว่าเสียงผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วไปสักเกมหนึ่ง kristanshop.com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกดไอเทมงานฟาร์มจำหน่ายรหัสหลาย map มี map Fisch Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายครบจบในร้านเดียวใช้บริการทางเว็บและเพจได้เลยแอดมินตอบไวมากนะครับเติมไวด้วยปลอดภัยแน่นอนสนใจทักแชทเพจหรือว่าเว็บตามลิงก์ที่แนบไว้ได้เลยนะครับ เย้คุรามะเฮ้ยทำไมไม่มีให้ขี่คุรามะวะ ทำไมกูให้กูขี่มังกรอุ้ย ก้าวหาง เหี้ยตัวยังใหญ่ มาแล้ว เฮ้ยเย็ดเข้ปลาดาวกระจาย ไม่ใช้กระสุนวงจักรอะใช้ปืนทำไมวะนารูโตะ ไม่ใช่วิธีของนินจาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวย สวย อุ้ยเข้าหัว นี่ไงคาถานินจาไม่ใช่คำตอบหนึ่งกระบอกเท่านั้น เฮ้ยเรายิงเข้าห่างได้ไหมวะ ไม่ได้เกมกากเฮ็ดแค่แม่งปรับเปลี่ยน map ใหม่ด้วยว่าเป็นแบบแนวแบบ map แนวแบบยังไงวะ คิดมัดโอ้แม่งเสียงไม่งี้เลยมันจะไม่มีสมองอีก อยากดู skin ปืน skin ปืนไปไหนหมดวะ อยากดู skin ปืนน่ะ M4 ไหน เชี่ย M4 กูไปไหนวะ เห็นแต่ AK หรือ map นี้ไม่มี M4 วะคนดู อ้าวไอ้ที่นี่ยืนทำเชี่ยนั้นน่ะนี่ไงยืนทำไรไอ้ไก่อุ้ยเจอแล้ว ไหนดูดิ เย็ด เหี้ยโคตรเท่แล้วกูถามจริง เฮ้ย ได้เหรอหมดเซียนเชี่ย นึกว่าอะไร นึกว่าแม่งจะวิ่งไปใช้กระสุนวงจักรโหมดเซียนคนดู กูเป็นโหมดเซียนด้วยความจริงโหมดเซียนต้องนั่งสมาธิ20 นาทีขึ้นไปนะครับเพื่อรวบรวมพลังงานธรรมชาตินะ ไอ้ไก่ไหนยิงกู มึงหาเรื่องตายแล้ว มึงหาเรื่องตายแล้วเดี๋ยวมึงเจอกระสุนวงจักร นี่กระสุนปืน ไอ้เหี้ยแม่งหายรับกระสุนโหมดเซียนไปไอ้ซ้ายโง่ มึงด้วยมึงจะไปไหนไอ้บอทนี่ตายซะ ไก่ มันจะมีใครสู้กูได้นี่กระสุนโหมดเซียนเนี่ยฮัลโหลแม่งเท่ใช้ได้นะคนดู แล้วปืนนั่งแบบมันเป็นแบบวงกลมอ่ะเป็นลูกประคำของเซียนหกวิธีอ่ะคนดูเคยดูปะถ้าใครเคยดูนารูโตะก็จะ get ในสิ่งที่ผมพูดนะครับแม่ง กูเจอหนึ่งตัว ตายเข้าหัวหนึ่งนัด ไก่ เสียงไม่มียังทำตัวสตุนอีกเอ้ย งัดหัว งัดหัวโอ้ตายโดนหลังยังตายเกมดีเกมดีแล้วไม่เอาปืนแบบอีโวมาขายปะ แล้วก็เป็นแบบ skin จะพูดไงดีเป็น skin นารูโตะอะน่าจะเท่นะคนดู อันนี้ผมว่าแม่งแต่นี่แหละถึงจะเหมาะกับเป็น Free Fire นะครับไม่ขายแพงเฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรวะคนดูดูดิ คัมภีร์เหรอเฮ้ย กามาบุนตะ คืออะไรวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูใช้คาถาอัญเชิญเหรอ โคตรเท่เลยโคตรเฟี้ยวเลยเดี๋ยวตามล่าคนต่อนะครับอีกตั้ง23ตัว แม่งไปแอบอยู่ไหนกันหมดโดยรวม skin แม่งสวยมากนะคนดูแต่ผมอยากให้เปลี่ยนจาก skin โหมดเซียนเนี่ยเป็น skin ที่ นารูโตะล่างนั้นซะมากกว่านะครับมันจะมีอีกไหม กดดิ เฮ้ยนี่แหละที่กูอยากให้มี โอ้ยโคตรเท่เลยมีอีกเปล่า ไม่น่าจะมีละมันมีสองร่าง เชี่ย โคตรเท่แม่งฉลาดอยู่นี่ว่า Free Fire โคตรเท่อะคนดูอุ้ย ดู skin กูเปล่าเพื่อน ดู skin แล้วเปล่ามึงอย่ายิงหัวกูนะ เอาเว้ยกูบอกว่ายิงไงว่าจะมาอวด skin ดูดิ ดู skin กู มึงยิงทำไม กูจะมาอวด skin ไป มึงเจอ skin เครื่องมาคี ตายไก่แม่งกูจะอุตส่าห์จะมาอวด skin นะครับ โอเคคนดูถ้าจะเล่นจบเกมนี้ผมดูทรงเอาเสียงผมไม่น่าไหวนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเสียงผมไม่ไหวแล้วนี่มุมนี้ยังหล่อ very good